คุณรู้หรือไม่ว่าล้านล้านผู้สูงอายุที่บริโภคผลไม้ทุกวันอาจกำลังทำให้ขาของพวกเขาอ่อนแอลง โดยไม่รู้ตัวกระตุ้นให้เกิดอาการปวดข้อและเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม แม้ว่าคุณอาจคิดว่าคุณกำลังเลือกสิ่งที่ดีเพื่อสุขภาพแต่ผลไม้บางชนิดที่มักถูกโฆษณาว่าเป็นประโยชน์ อาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของคุณลดลงอย่างช้าๆในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยเจ็ดผลไม้ที่คุณต้องหลีกเลี่ยง ผลไม้เหล่านี้ที่ดูเหมือนจะไม่มีอันตรายอาจเป็นต้นเหตุที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัวและทำให้สุขภาพของคุณเสื่อมลงมาติดตามเราเพื่อค้นพบผลไม้ที่ควรละ หลีกเลี่ยงและเรียนรู้ทางเลือกที่มีประโยชน์มากขึ้นที่จะช่วยให้ขาและข้อของคุณแข็งแรงทำให้คุณสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจในทุกวัย หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา อาจดูน่าแปลกใจแต่ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยผลไม้เจ็ดชนิดที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงแม้จะดูเหมือนว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่จริงๆแล้วผลไม้เหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายในขาทำให้การอักเสบแย่ลงและอาจเสี่ยงต่อการเคลื่อนไหวเมื่อเราอายุมากขึ้นตลอดวิดีโอนี้เราจะสำรวจว่าผลไม้บางชนิดที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยนั้นอาจกำลังทำลายสุขภาพของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว อยู่กับเราจนจบเพราะนอกจากผลไม้ที่คุณควรหลีกเลี่ยงแล้ว เรายังจะแนะนำผลไม้ที่สามารถช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับขาของคุณปรับปรุงสุขภาพข้อและเพิ่มสมดุลเพื่อให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจในทุกช่วงวัยผลไม้เหล่านี้ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นและมอบการสนับสนุนที่จำเป็นในการรักษาความกระฉับกระเฉงและสุขภาพที่ดี หากคุณมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีหรือกำลังดูแลใครที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีวิดีโอนี้อาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณได้ดูในปีนี้เราจะเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่คุณอาจไม่เคยพิจารณามาก่อนอย่าลืมดูจนาบอเพราะผลไม้ที่หมายเลขเจ็ดของเรามีการผสมระหว่างน้ำตาลและกรดที่อันตรายซึ่งจะมีผลเงียบๆต่อการไหลเวียนของเลือดและทำลายเนื้อเยื่อข้อต่อโดยไม่มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมคลิกปุ่มสมัครรถมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีทัศน์โอสุขภาพที่สำคัญหากหัวข้อนี้เป็นสิ่งที่คุณกังวลนี่คือที่ที่ดีที่สุดที่เราจะเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนอื่นอย่าลืมบอกเราว่าวิดีโอนี้ช่วยคุณได้อย่างไรโดยการเขียน หนึ่ง ในคอมเมนต์หากคุณเห็นด้วยหรือ ศูนย์ หากไม่เห็นด้วยตอนนี้ไปกันเลย หนึ่ง สับปะรดกรดลับที่ซ่อนอยู่ สับปะรดผลไม้ที่ขึ้นชื่อในรสชาติสดชื่นและหวานฉ่ำมักจะถูกยกย่องในเรื่องคุณสมบัติต้านการอักเสบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเอนไซม์โบรมีเลนแต่สำหรับผู้สูงอายุผลไม้นี้อาจทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าประโยชน์โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพข้อและความแข็งแรงของขา แม้ว่าจะมีชื่อเสียงในด้านการลดการอักเสบสับปะรดกลับมีน้ำตาลธรรมชาติและกรดที่สูงซึ่งสามารถกดดันร่างกายที่มีอายุมากได้โดยไม่รู้ตัวเริ่มจากน้ำตาลสับปะรดให้ปริมาณฟรักโทสที่สูงซึ่งสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีการไหลเวียนของเลือดที่อ่อนแอลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดอาจทำให้เกิดการทำลายเส้นเลือดเล็กๆที่นำเลือดไปยังขาเท้าและข้อของคุณซึ่งจะลดการไหลเวียนของออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ผลที่ตามมาคือความเมื่อยล้าบวมและอาการปวดที่เกิดขึ้นแม้หลังจากการเดินเพียงระยะสั้นๆนอกจากนี้ยังมีกรดสับปะรดเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีกรดสูงและกรดนี้สามารถทำให้ปวดข้อยิ่งแย่ลงโดยเฉพาะในเข่าสะโพกและข้อเท้าหากคุณเป็นโรคข้ออักเสบหรือการอักเสบในข้ออยู่แล้วกรดในสับปะรดจะทำให้สภาพนั้นแย่ลงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่คือผลกระทบที่ค่อยๆสะสม ดังนั้นจะไม่มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนคุณอาจทานสับปะรดบ่อยๆ โดยไม่รู้สึกอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งเริ่มรู้สึกแข็งขณะลุกขึ้นยืนหรือปวดกล้ามเนื้อที่น่องหลังจากนั่งนานๆแย่ไปกว่านั้นหากคุณทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นวาฟารินโบรมีเลนในสับปะรดอาจทำให้ยานี้ทำงานได้ไม่ดีเนื่องจากคุณสมบัติในการต้านการแข็งตัวของเลือดและอาจเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายของคุณจัดการกับยาเหล่านี้แม้จะดูเหมือนว่าไม่มีอันตรายอะไรสับปะรดก็สามารถบริโภคได้มากเกินไปโดยเฉพาะในน้ำผลไม้หรือถ้วยผลไม้และการทานมากเกินไปในแต่ละครั้งอาจสะสมได้ทำให้คุณได้รับน้ำตาลและกรดมากเกินไป แล้วจะทานอะไรแทนได้บ้างแทนสับปะรดลองทานผลไม้เช่นบลูเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่ซึ่งมีน้ำตาลน้อยมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและอ่อนโยนต่อข้อต่อและเส้นเลือดมากกว่าสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาความกระฉับกระเฉงสมดุลและปราศจากความเจ็บปวดสับปะรดไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดแม้ว่ามันจะดูสดชื่นแค่ไหนก็ตาม หากคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น หนึ่ง ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน สอง กล้วย ผู้ทำลายหวาน กล้วยเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความนุ่มนวลความหวานและปริมาณโพแทสเซียมที่สูงซึ่งทำให้กล้วยเป็นตัวเลือกที่นิยมสำหรับเป็นของว่างที่สะดวกและดีต่อสุขภาพแต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการเมื่อยล้าของขาหรือปวดข้อต่อกล้วยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในการฟื้นฟูพลังงานและความกระปรี้กระเปร่าซึ่งผู้สูงอายุมักต้องการเป็นพิเศษ ในมุมมองแรกกล้วยดูเหมือนจะเป็นของว่างที่สมบูรณ์แบบเพราะมันสะดวกธรรมชาติและมักได้รับคำแนะนำเพื่อป้องกันการเกร็งกล้ามเนื้อจากการที่มันมีโพแทสเซียมสูงงอแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนไม่คำนึงถึงคือกล้วยเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายและน้ำตาลธรรมชาติซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้มีความสำคัญยิ่งขึ้นเมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้น เพราะความสามารถของร่างกายในการควบคุมอินซูลิน จะลดลงทำให้การเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดเหล่านี้กระตุ้นการอักเสบระดับต่ำการอักเสบนี้แม้จะเบาบางแต่สามารถทำลายการไหลเวียนของเลือดและสร้างความกดดันให้กับข้อต่อซึ่งอาจทำให้ขารู้สึกหนักการตึงของกล้ามเนื้อหน้าแข้งและปวดเรื้อรังหลังจากเดินหรือเคลื่อนไหว แต่ผลกระทบของกล้วยไม่ได้จบแค่ตรงนั้นกล้วยยังส่งเสริมการคั่งของของเหลวซึ่งอาจเป็นปัญหาสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาหัวใจหรือปัญหาหลอดเลือดการสะสมของเหลวนี้จะทำให้ข้อเท้าบวมความตึงของข้อและความดันเพิ่มขึ้นที่ขาส่วนล่างโดยเฉพาะหลังจากรับประทานอาหารหรือเมื่ออยู่ในท่านั่งเป็นเวลานาน นอกจากนี้แม้ว่ากล้วยจะได้รับการชื่นชมในเรื่องของโพแทสเซียมสูงแต่กลับขาดไขมันที่ดีต่อสุขภาพและเส้นใยที่จำเป็นในการปรับสมดุลผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นน้ำตาลในผลไม้จึงถูกเผาผลาญอย่างรวดเร็วซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าหรืออยากทานน้ำตาลเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่รับประทานยาเช่นยากลุ่มยับยั้งเอนไซม์ เอส หรือยาขับปัสสาวะที่ช่วยรักษาระดับโพแทสเซียมการทานกล้วยมากเกินไปอาจทำให้ระดับโพแทสเซียมสูงขึ้น ซึ่งอาจรบกวนการเต้นของหัวใจและการทำงานของไต ผู้สูงอายุหลายคนทานกล้วยในตอนเช้าหรือก่อนเข้านอนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลในเลือดอาจรบกวนร่างกายที่มีอายุมากทำให้เกิดการเกร็งกล้ามเนื้อขาในตอนกลางคืนการนอนหลับที่ขัดจังหวะหรือความตึงของร่างกายในตอนเช้า แล้วตัวเลือกอื่นๆคืออะไรแทนที่จะทานกล้วยผู้สูงอายุอาจพิจารณาผลไม้ ที่มีน้ำตาลต่ำเช่นอะโวคาโดหรือแพรผลไม้เหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้พลังงานที่เสถียรและยั่งยืนมากขึ้น แต่ยังช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดที่ดีต่อสุขภาพและเหมาะสมกับข้อต่อโดยไม่ทำให้เกิดการอักเสบหรือการระคั่งของของเหลวในระดับเดียวกัน สาม องุ่นกับดักเล็กๆของการอักเสบ องุ่นผลเล็กๆหวานฉ่ำมักได้รับการยกย่องว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุองุ่นอาจเป็นหนึ่งในผลไม้ที่หลอกลวงที่สุด ในจานอาหารแม้จะดูไม่มีพิษภัยในตอนแรกแต่องุ่นมีฟรุกโตสซึ่งเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่เมื่อบริโภคในปริมาณมากอาจค่อยๆบ่อนทำลายสุขภาพของข้อต่อการไหลเวียนโลหิตและการเคลื่อนไหวได้ ปัญหาอยู่ที่ฟรุกโตสถูกเผาผลาญโดยตรงที่ตับเมื่อบริโภคมากเกินไปฟรุกโตสนี้อาจเปลี่ยนเป็นไขมันและกรดยูริกซึ่งกรดยูริกจะสะสมในข้อต่อทำให้เกิดอาการปวดบวม และตึงโดยเฉพาะบริเวณนิ้วเท้าข้อเท้า และหัวเข่าหากคุณเคยรู้สึกแสบร้อนที่นิ้วหัวแม่เท้าในตอนกลางคืนหรือรู้สึกตึงที่น่องหลังจากเดินเล่นองุ่นอาจเป็นสาเหตุที่คุณไม่คาดคิด ความอันตรายขององุ่นคือความง่ายในการบริโภคมากเกินไปเนื่องจากมีขนาดพอดีคำและสดชื่นทำให้หลายคนไม่หยุดที่เพียงไม่กี่ลูกการบริโภคเป็นถ้วยๆโดยไม่รู้ตัวทำให้ได้รับน้ำตาลในปริมาณมาก ซึ่งเกินความสามารถของร่างกายในการควบคุมการอักเสบสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญช้าลงและการไหลเวียนโลหิตอ่อนแอการสะสมของน้ำตาลนี้อาจนำไปสู่อาการปวดข้อความดันโลหิตสูงอ่อนเพลียและความเสียหายระยะยาวต่อระบบหลอดเลือด หากคุณเป็นโรคเกาต์ข้ออักเสบหรือเบาหวานองุ่น โดยเฉพาะในรูปแบบน้ำผลไม้ หรือแห้งอาจเป็นหนึ่งในผลไม้ที่แย่ที่สุด ในอาหารประจำวันของคุณไม่ว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติแค่ไหนแล้ว ทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไร หากคุณต้องการของหวานลองเลือกเชอร์รี่ในปริมาณพอเหมาะ หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างบลูเบอร์รี่ และราสเบอร์รี่ ซึ่งมีน้ำตาลต่ำอุดมไปด้วยสารต้านการอักเสบ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มระดับกรดยูริกน้อยกว่าทำให้เป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ หากคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น สอง ด้านล่างเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน สี่ แตงโม ความเข้าใจผิดของการเติมน้ำด้วยน้ำตาล แตงโมเป็นที่รู้จักในเรื่องความสดชื่น และเบาประกอบด้วยน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับฤดูร้อนอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุผลไม้ ที่ได้รับความนิยมนี้อาจไม่ใช่ฮีโร่ในการเติมน้ำอย่างที่คิดในความเป็นจริงแตงโมอาจมีส่วนทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าที่ขาบวม และระดับน้ำตาลในเลือดลดลง แม้ว่าแตงโมมักถูกมองว่าเป็นของว่างที่มีแคลอรี่ต่ำและไม่ต้องรู้สึกผิด แต่มีค่าดัชนีน้ำตาลในเลือดสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าสามารถทำให้ระดับกลูโคสในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบเผาผลาญช้าลง และไวต่ออินซูลิน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วร่างกายจะตอบสนองโดยการปล่อยอินซูลิน แต่กระบวนการนี้มีประสิทธิภาพน้อยลงในร่างกายที่มีอายุส่งผลให้เกิดการอักเสบพลังงานลดลง และความกดดันที่เพิ่มขึ้นต่อข้อต่อและระบบไหลเวียนโลหิต การอักเสบนี้มักแสดงออกที่ขาก่อนโดยมีข้อเท้าบวมหัวเข่าเจ็บ และตึงหลังจากเดินระยะ สั้น ปัญหาของแตงโมคือเนื่องจากความเบาและสดชื่นผู้คนมักบริโภคในปริมาณมาก โดยไม่รู้ตัวทำให้ของว่างที่ดูเหมือนเติมน้ำกลายเป็นระเบิดน้ำตาลที่กระตุ้นการอักเสบสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือผู้สูงอายุที่ขาดน้ำ หรือผู้ที่ทานยาขับปัสสาวะมักหันมาใช้แตงโมเพื่อเติมน้ำ โดยไม่รู้ว่าปริมาณน้ำตาลสูงในผลไม้นี้อาจลบล้างประโยชน์ในการเติมน้ำที่พวกเขาต้องการ แล้วทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพคืออะไร แทนที่แตงโมลองเลือกมะละกอหรือแตงกวาหั่นเป็นชิ้นผลไม้เหล่านี้ไม่เพียงแต่เติมน้ำ โดยไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแต่ยังมีเอนไซม์ธรรมชาติที่ช่วยลดการอักเสบแม้ว่าแตงโมอาจดูสดชื่น แต่สำหรับผู้สูงอายุทุกคำที่หวานอาจส่งผลต่อการเคลื่อนไหว และความเป็นอยู่โดยรวมอย่างเงียบๆ ห้า ส้ม ผลไม้ที่ทำร้ายข้อต่ออักเสบ ส้มที่มีสีสันสดใส และรสชาติสดชื่นมักถูกเชื่อมโยงกับสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดี เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของวิตามินซีสูง และความสามารถในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดข้อหรือรู้สึกแข็งตัวในตอนเช้าส้มอาจไม่ใช่ผลไม้ที่ปลอดภัยอย่างที่คิดแม้ว่าส้มจะถูกโปรโมทเป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นแต่มันกลับมีภัยแฝงสำหรับข้อต่อที่เริ่มเสื่อม ปัญหาหลักคือกรดซิตริกที่มีอยู่ในส้มมากมายกรดนี้สามารถระคายเคืองเนื้อเยื่อที่อักเสบซึ่งเป็นเรื่องที่มีปัญหาสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายจะทนต่ออาหารที่เป็นกรดได้ลดลงซึ่งหมายความว่าการรับประทานผลไม้ที่มีกรดเช่นส้มเป็นประจำอาจทำให้การอักเสบในเข่าสะโพกและข้อเท้าแย่ลงแม้ว่าส้มจะดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นการเพิ่มการอักเสบแทนการลดมัน นอกจากนี้ยังไม่ใช่แค่ผลไม้เท่านั้นที่มีปัญหาน้ำส้มแม้จะเป็นน้ำส้มธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีน้ำตาลและกรดที่เข้มข้นซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวนและเพิ่มการอักเสบในร่างกาย แล้วตัวเลือกไหนจะเหมาะสมกว่าล่ะแทนที่จะเลือกส้มและผลิตภัณฑ์จากส้มควรเลือกผลไม้ที่มี คุณสมบัติต้านการอักเสบและมีกรดต่ำเช่นมะละกอหรือผลเบอร์รี่ผลไม้เหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยบรรเทาการอักเสบแต่ยังส่งเสริมสุขภาพข้อต่อโดยไม่ระคายเคืองเนื้อเยื่อที่บอบบางด้วยการเลือกทางเลือกเหล่านี้ผู้สูงอายุสามารถเพลิดเพลินกับประโยชน์ที่คล้ายกันโดยไม่ต้องเสี่ยงกับกรดและน้ำตาลในส้ม ขอบคุณที่รับชมและเรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่น่าประหลาดใจของผลไม้บางชนิดต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ เราได้พูดถึงวิธีที่ผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบางชนิดเช่นกล้วยองุ่นแตงโมและส้มอาจกำลังส่งผลต่อข้อต่อการไหลเวียนของเลือดและการเคลื่อนไหวโดยรวมตอนนี้เราต้องการรู้ความคิดเห็นของคุณคุณได้เรียนรู้อะไรที่คุณจะนำไปใช้ในกิจวัตรประจำวันของคุณฝากความคิดเห็นไว้ข้างล่างและแชร์คำแนะนำหรือประสบการณ์ที่คุณมี หากคุณพบว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แบ่งปันให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักและสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับคำแนะนำด้านสุขภาพและเนื้อหาน่าสนใจเพิ่มเติมการสนับสนุนของคุณมีความหมายมากสำหรับเราดูแลตัวเองและรักษาความสุขภาพดี